สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกมวันปกติ:มีคนเดินผ่านบ้านนะครับ ซึ่งเป็นผลงานชิ้นที่เต็ดของคุณลาพินเตอร์นะครับผม ผู้สร้างฉันงงมาก ผีหลอกแถวบ้าน หรือฉันอยากดูผีนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับไป เริ่ม RPG Maker ลาพินเตอร์เสนอ วันปกติ:มีคนเดินผ่านบ้าน โอ้โหทำไมหน้าพระเอกเรามันหล่อนี้วะ ไปที่ป่า โอ้ โอเค กด F4 เตรียมจอใช้ลูกศรในการเดิน กด Z ตกลง กด X ยก กด X เพื่อหน้าเมนูหรือยกเลิก Alternate และ F4 เพื่อปิดเกมเลิกเล่น โอ้โห ง่ายขนาดนี้เลย โอ้โห แล้วทำไมเรา พระเอกเรามันหน้าหล่อจังวะ ไปโดนตัวไหนมาเนี่ย ฮะ โทรศัพท์มือถือโทรทัศน์คนสมัยนี้ชอบอ่านผิด เพราะความเร่งรีบ <laughs> มันน่าร้อนหลอดแล้วเตียงสำรวจอะไรได้ไหม ไม่ได้ ตู้ มีคนชอบไปหลบในนี้ แล้วก็เน่าข้างในนี้ ฮะ ใครวะ โอเคปะ เฮ้ย เงาใครวะ นอกบ้านอ่ะ ไปที่ป่า กูจะไปที่เมือง ไหนแล้ว อุ้ย โอ้โห ตัวขาด <laughs> กูไม่ตายเว้ย อ้าว เฮ้ย โอ้ แล้วตัวอย่างนี้เลยเลย เอ๊ะ อ๋อ เฮ้ย อะไรนะ โอ้โห แล้วเราก็ สรุปอันนี้เป็นตัวอะไรเดี๋ยว เราเล่นเป็นตัวอะไรเดี๋ยว วันต่อมา ฉันเห็นศพคน มันวิ่งผ่านหน้าบ้าน ฉันจริงๆนะ หมาตัวนั้นมันทำอะไรเนาะ นี่เธอไม่ฟังฉันเหรอ เราเล่นเป็นใครวะ น่าจะเป็นผู้ชายมั้ง โอเค ตอบฟังก่อน ฟังสิ ฉันฟังอยู่ เธอเห็นคนวิ่งผ่านหน้าบ้านเลยกลัวเหรอ ไม่ฟังเลยหรือไง มันเป็นศพคนล่างแหว่งออกไปครึ่งหนึ่ง เมื่อวานฉันออกไปไหนไม่ได้เลย ฉันกลัวไอ้ศพนั่น นอนก็นอนไม่หลับ ถ้านายไม่เชื่อ จะไปดูไหมล่ะ ก็อยากจะรู้เหมือนกัน ไปดูให้เห็นเลย โอเค สำรวจได้ละ เดี๋ยว เราชื่ออนาถ วิหกบิน <laughs> ชื่อ เซฟก่อนเพื่อความปลอดภัย เราวิ่งได้ไหมโอเค กดชิปวิ่ง โอเค คุณอย่ามากวนได้ไหมครับ กลับไป นั่งกินข้าวซะ โอเคไป แล้วพี่คนเนี้ย ผมหิวข้าวมากครับ ผมต้องกิน คุณเห็นหมาตัวนั้นไหม โอเค กินให้อร่อย โอเค ตอบข้อแรกก่อน เห็น มันกำลังกินอยู่ โอ้โห <laughs> เลือกโชคเลย ขอโทษนะแต่ผมว่ามันกินศพหรืออะไรสักอย่างอยู่ ก็มันกำลังกินไงผมไม่สนใจหรอกผมก็จะกินคุณคงไม่อยากให้ใครมากวนตอนกำลังหิวใช่ไหมล่ะ โอเคปะ แฟนเราก็หน้าหงอยนี่อยู่แล้ว <laughs> ปะ ไปดูกัน เวลาต่อมาบ้านของกิ่ง โอ้โหเดินหน้านี้มา นี่แหละฉันยืนอยู่หน้าประตูบ้านแล้วไอ้ศพนั่นมันก็เดินผ่านไป อ๋ออยู่ตรงนี้แหละ ล็อก ฉันไม่เห็นมีอะไรเลย ก็ตอนนี้มันจะไม่มีได้ยังไงเล่านี่ฉันกลัวก็เพราะไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นี่แหละใช่สินายมันไม่เคยกลัวอะไรสักอย่างพวกไม่สนโลก ฉันไม่สนโลกก็จริงแต่ฉันสนใจหมาตัวนั้นข้างตอกร้านอาหารฉันยังคงคาใจไม่หายเลย มันก็แค่หมาจรเท่านั้นแหละนี่สนใจไอ้ศพที่ผ่านหน้าบ้านฉันดีกว่าฉันเห็นจริงๆไม่อยู่แล้วไปดีกว่า อย่าพึ่งสิอย่างน้อยก็ช่วยไปดูรอบๆบ้านก่อนฉันกลัวว่ามันจะไปซ่อนอยู่ในบ้านน่ะ เอาเพื่อความสบายใจ โอเคเข้ามาในบ้านแล้ว ไหนขอดูตรงที่ตากผ้าหน่อยแล้วกัน โอเคสำรวจไม่ได้ มีอีกไหม โอเคตรงนี้เข้าดูได้โอเค ก็ไม่มีอะไรนี่นา ขอคุยหน่อย ไปดู โห แต่ว่าเข้าไปในบ้านก็ล็อก ไปดูรอบๆก่อนดิเอาเมื่อกี้ดูไปแล้ว อ๋อมีหลังบ้านด้วย มันก็ล็อกอ่ะ ไม่มีอะไรเลยกลับไปหน้าบ้านดีกว่า โอเค มาคุยอีกรอบ เจออะไรไหม ไม่มีอะไรลมพัดเย็นดี งั้นก็ไปดูในบ้านต่อเลย โอเค ป่ะเข้า ไหนสำรวจโซฟา ก็แค่โซฟา พัดลม ทีวี แล้วสำรวจปลั๊กไฟได้ไหมหน้าต่างยังไม่มี ปฏิทิน ฉันลืมเลยว่าวันนี้วันอะไร <laughs> ดูดีๆนะฉันจะอยู่นี่แหละ บ้านจะใหญ่ไปไหนเนี่ย กับเคโอเคตอบข้อแรกดีกว่า บ้านใหญ่ขนาดนี้อยู่คนเดียวเหรอ บ้านเช่าน่ะ อ๋อเป็นบ้านเช่า เข้าดิ แล้วนี่ห้องใครอะไรเนี่ย ของกิ่งอ๋อ ชัตเตอร์ กดติดวินมอไซค์ <laughs> ตู้เสื้อผ้าเกือบเก่า เต้ารับปลั๊กไฟ โอเค ตรงนี้อะไรอ่ะ ล็อก นี่ห้องน้ำมั้ง ห้องน้ำจริงด้วย ไหนสำรวจดิ ถังใส่น้ำ โอเคโถสุขภัณฑ์ กระจกขุ่นเกินมองไม่ค่อยเห็น โอเคป่ะ ฝักบัวอร่อยทำจากแป้งฮะฝักบัวอะไรวะทำจากแป้ง <laughs> โอเคเดี๋ยวสำรวจตู้เย็น ดีแล้วไม่มีเนื้อคนถูกแช่ไว้ <laughs> โอ้โหพี่ ไม่ใช่บ้านฆาตกร <laughs> มีด ถ้าเจออะไรแปลกๆก็คงต้องใช้ไอ้มีดเล่มนี้แหละโอเค แต่ตอนนี้ยังไม่ใช้เตาแก๊ส ซิงค์ ถังขยะ ก็ไปดูหลังบ้านแล้วนี่ก็ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งโอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง โอเค กลับไปคุย ก็ยังไม่มีอะไรอยู่ดีแต่มีห้องหนึ่งล็อกเข้าไม่ได้ มันเป็นห้องนอนอีกห้องน่ะแต่ฉันเอาไว้เก็บของเฉยๆคงไม่อะไรเข้าไปได้หรอก งั้นกลับก่อนนะไม่มีอะไรหรอกมันไปแล้ว เจอกัน อุ้ย ทีวีเปิดเอง เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ เดี๋ยว ขอ save เพื่อความปลอดภัยกัน ปิดก่อนโอเค อ้าวแล้ว จู่ๆกิ่งก็เข้าไปเลย เฮ้ยไม่ต้องกลัวแค่ทีวีเปิดเองเฉยๆโทษฉันเผลอเหยียบรีโมทน่ะ มันไม่มีรีโมทอยู่ตรงนั้นคิดว่าฉันไม่เห็นเหรอคิดว่าเหยียบรีโมทจริงเหรออนาถ <laughs> ใช่มันมีอะไรสักอย่างตกอยู่ตรงพื้น <laughs> ทำไมคราวนี้ยอมพูดจริงปกตินายชอบพูดเบี่ยงเบนนี่มันแย่กว่าเดิมอีก วันนี้อย่าเพิ่งกลับนะอนาถนอนนี่แหละ ถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นที่นี่นอนที่นี่ไปมันก็ต้องเจอแน่ๆไปหานอนที่อื่นก่อนดีกว่ามั้ง ถ้ามันตามไปล่ะฉันเห็นมันแล้วนะมันอาจจะตามฉันไปอยู่ดีลองอยู่ที่นี่ไปก่อนสักคืนบ้านมันอาจจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็ได้ ทำตัวเหมือนตัวละครเรื่องสยองเลยนะเบื่อจริงๆต่อไปเจอผีเชื่อฉัน งั้น นายนอนโซฟานะ น่าไงเหมือนเข้าไปใหญ่แล้วเธอจะร้องกลางดึกใช่ไหมแล้วฉันก็วิ่งไปดูอะไรงี้ โอ้โห เออถ้าเป็นงั้นถึงนายจะมานอนในห้องฉันฉันก็คงต้องหายไปกลางดึกอยู่ดีทุกอย่างแม่งเหมือนหนังสยองขวัญที่เคยดูไปหมดไอ้บ้าเอ้ยขอโทษครับใจเย็นๆก่อน โอ้โหไม่เย็นแล้วออกห้องไปแล้ว แย่แล้วเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แต่ฉันเซฟก่อน ว้าวเฮ้ยไปอีกห้องเฉยเดี๋ยวบอกล็อกไงมีกุญแจเหรออ้าวล็อก อ้าวแล้วไงต่อเลยที่นี่ เฮ้ย ภาพปิว เฮ้ย เฮ้ยผีแวบๆ เฮ้ย ลูกตา มันเสียงอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห หัวข่ายอยู่ตรงนี้
A few moments later.
อ๋อต้องมาขยับเก้าอี้โอ้ย สำรวจอะไร ตั้งนาน นี่หรือกุญแจห้องนั้น ได้แล้วกุญแจห้องเก็บของโอเคปะ เซฟก่อน ว่าอยู่หา ตั้งนาน โอเคใช้ ปลดล็อกแล้วอ้าว โอ้สำรวจนานไปอะดิ แกะใส่ของทั่วไป กล่องพลาสติก ทั่วไปโอเคกูแหวกรอมึงแล้ว <laughs> จริง เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยอะไรวะน่ะ อ้าว เอาแล้วนี่ใครอ่ะ นี่กิ่งไหนเนี่ย เฮียอะไรเนี่ย เอาอะไรเนี่ยพูดดีๆเป็นอะไร ตอบมึงเป็นใครกับไม่สนใจมึงเป็นใคร เป็นอะไรอนาถก็ฉันไง ศพในห้องมันคืออีกิ่งนี่กู ศพอะไรก็อยู่นี่ไง ในห้องเก็บของมีศพของแกอยู่ หล่อหรือไงฉันเข้าห้องน้ำหาเอ้ยแล้วหล่อแล้วอะไรไปเปิดห้องเก็บของได้ยังไง อ้าว เดี๋ยวนะ อุ้ยเข้าไปอ้าวไม่มีเฮ้ยไม่มี ไม่เห็นมีอะไรเลยไอ้บ้าแม่งเอ้ย อ้าวเมื่อกี้ฉันเจออะไร โว้ย ไปจากที่นี่เถอะยกเลิก ไปจากที่นี่เถอะ ไปจากที่นี่เถอะมันแปลกเกินไปแล้วไม่ต้องขัดอะไรทั้งนั้นกิ่ง เงียบไปเถอะ โอเคโอ้โหวิ่งลนลานมาก โอเคโอเคไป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  ไปไปไป อนาถกับกิ่งรีบหนีออกไปจากบ้านอนาถไปส่งกิ่ง ยังบ้านญาติของเธอก่อนจากนั้นไม่นานกิ่งก็ได้ย้ายออกจากบ้านเช่าหลังนั้นส่วนอนาถหลังจากวันนั้นเขาก็เริ่มเสียสติและเห็นภาพหลอน โอเค เท่ากับได้ฉากจบแรกรู้สึกมันจะมี9ฉากจบโอ้โหแล้วผมต้องหาอีกตั้ง8ฉากจบ หาจากไหนบ้างวะเนี่ย เดี๋ยวลองหาดูเท่าที่หาได้แล้วกันฉากจบที่2นะครับหลังจากที่เราพากิ่งมาดูที่ห้องเก็บของนะครับ หลังจากคุยอะไรกันเสร็จแล้ว ให้เราเดินออกจากบ้านได้เลยนะครับ อนาถ อนาถไม่สนใจเสียงเรียกของกิ่งแก้วอีกต่อไปเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรและรีบกลับไปด้วยความสติแตกแล้วเขาก็ไม่ติดต่อกับกิ่งอีกเลย <laughs> ว่าง่ายๆก็ทิ้งเลย <laughs> ฉากจบนี้มาตรงที่ร้านอาหารนะครับ ตรงที่กิ่งแก้วถามว่าอนาถไม่ฟังเธอนะครับให้เราตอบว่าไม่นะครับ ตอบไม่ไปเลยแล้วก็ ดูหมากัน เดี๋ยวนะมันกินไอตัวที่อยู่ตอนต้นเกมมาวะ <laughs> โอเคป่ะ แล้วเราก็ออกตรงนี้เลย เราจะออกมาหน้าร้านได้นะครับโอเค ไม่มีเหตุผลที่กลับเข้าไปอีกแล้วโอเคเดี๋ยวขอเข้าไปดูในซอยก่อนดิ หายไปแล้วแต่เลือดยังอยู่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห เงา ตำรวจไม่ได้ อ้าวหายไปแล้ว ฉันชอบไปทางขวา <laughs> อ๋อไม่ไปซ้ายอ่ะสกุโนหีนาแหมโอเคไป ขวาก็ขวา เวลาต่อมาอพาร์ตเมนต์ของอนาถ โอเคเรามา ที่ใหม่แล้วโอเคเดี๋ยว save ก่อนแล้วกัน โอเคไปที่7ไม่ใช่ห้องนี้ ไม่ใช่ห้องนี้ แล้วห้องไหนอะไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้ ไม่ใช่ห้องนี้ ไม่ใช่ห้องนี้โอ้โหริมเลยดิ <laughs> โอเคไปถึงละ ผ้าที่ถูกกองไว้ในตะกร้า ตู้เสื้อผ้าครับ มาแถวนี้มั้ง โอเคนอนเดี๋ยวอย่าเพิ่งสำรวจรอบๆก่อน ห้องน้ำ น้ำไม่ไหลอ้าวไม่จ่ายค่าน้ำ <laughs> ถังใส่น้ำมีขันวางอยู่ด้านบน หน้า <laughs> เหมือนไม่ โดนตัวใหม่มาก็ไม่รู้ <laughs> แล็ปท็อปรุ่น ฟูเจสึ ไหนระเบียงมีอะไรไหม โอเค นอนอะไรก็ได้ นอน อุ๊ยตื่นอีกแล้ว ฮะ มันเห่าอะไรอีกวะเนี่ย โหนี่เสียงลุกเหรอวะนะ ลุกแรงแรง โอเคเดี๋ยว save ก่อน โอ้โหมันขึ้นมาอพาร์ตเมนต์ว่ะ โอ้โหเดี๋ยวนะหมาหรือจิงโจ้วะโอ้โห ยังไปไม่ได้เดี๋ยวเราไม่ไปเข้าห้องนั้นวะ ไม่ใช่ห้องนี้ ไม่ใช่ห้องนี้ อ้าว เดี๋ยวกลับห้องเลยเหรอ โอ้โหอยู่ห้องน้ำ โอ้ย game over สิ้นชีวา โอเคลงได้แล้ว โอเคลง โอ้โหดักตรงนี้เลยเลยโอ้โหดักเยอะแยะเลย ทางไหนทางนี้ถูกต้องวะ ชิบหายละ โอ้ไปต่อไม่ได้ โอเคทางนี้สินะ นะ ไม่ใช่โอ้ผิดทางเหรอ โอเค มั่นใจละ อุ้ย ตกใจ สิ้นชีวา ก็โอเคครับเดี๋ยวหลังจากที่เราเจอศพของกิ่งแล้วครับให้เรา ออกมาในห้องนะห้องนี้นะครับ แล้ว เดี๋ยวหยิบมีดก่อนเลย โอเคหยิบมีดนะครับมาแล้วก็โอเค เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้าไอเนี่ยพูดดีๆเป็นอะไรโอ้โหจะมีตัวเลือกเพิ่มมาครับเฉือนไปเลย อ้าวเฉือนซะงั้นนะ อ้าว ชิบหายแล้ว เอาไงต่อครับ โอเคเดี๋ยวเซฟตรงนี้ก่อนแล้วกันโอ้โหหน้าเหวอแล้วเนี่ย ไป9โอเคป่ะ ประตูแดงเลย อนาได้หนีกลับไปแล้วไม่นานเขาก็ถูกจับข้อหาฆาตกรรมนางสาวกิ่งแก้วโอเคได้ฉากจบเพิ่มแล้ว โอเคหลังจากที่เราเชือดกิ่งแก้วแล้วนะครับมาเดี๋ยว มาทางนี้อีกนิดนึงโอเคจะมีเงา ปริศนาอยู่ตรงนี้นะครับเราคุยครับไปที่ป่าเอาศพไป โอเค เท่ากับว่าเราต้องเอาเก็บศพใส่ถุงดำโอเค ศพถูกเก็บใส่ถุงดำโอเคเรียบร้อย โอเคแล้วเราก็ออก ป่า นี่ไงที่ป่าละเดี๋ยว save พอ save ก่อนแล้วกัน โอเค ฝังถุงดำฝังโอ้โห ถุงดำถูกฝังลึกลงไป3 เมตรเสียงดินกระทบพลาสติกและของเหลวสงบลงไป แล้วไงต่อ กูฝังมึงแล้ว กลับเดินเล่นก่อนโอเคกลับ โอ้โหห้องแดงเชียว แล้วยังไงเอ่ย หน้าแบบนี้เชียว พยายามล้างยังไงกลิ่นเลือดมันก็ยังเหม็นสาบ ก็แค่โถส้วม ฉันไม่อยากเห็นหน้าตัวเองเพราะหน้าโทรมมากตอนนี้ โอเคไม่มีอะไรตู้เสื้อผ้าเหมือนเดิม จะได้หอกจากหอดีๆไหมเนี่ย ฉันไม่อยากไปไหนอ้าว โอเคกลับ อุ้ยอุ้ยตกใจโอ้โหตกกิ่งแก้ว แล้วไงต่อพี่ จะไม่อยากเห็นหน้าตัวเอง แล้วไงอ่ะไม่มีอะไรเพิ่ม โอ้เสียงโทรศัพท์อุ้ย โทรศัพท์ กิ่งโทรมารับสายหรือวางสายรับไปเลย อนาถ เธอหนีกลับไปทำไม เธอตายไปแล้ว ตอนนี้ฉันได้ยินเสียงเหมือนมีใครเดินอยู่รอบบ้าน ตบครึ่งซีกนั่นอนาถ มันฆ่าฉัน อุ้ย ฉันไม่เข้าใจฉันไม่เข้าใจฉันต้องกลับไปกลับไป อนาถกำลังกลับไป เอากลับไปที่นี่เฮ้ โอ้โหแล้วหน้าอนาถนี่มืดทมิฬเลย โอเค save ไว้ก่อนอุ้ย ใครวะ ระหว่างทางอย่าลืมแวะกินน้ำโอ้โหพี่ มาถ้าผมตกใจเลย โอเคไป แทงน้ำโอเคต้องมีแก้วก่อนสินะ โอเคหยิบแก้วน้ำหยิบแก้วน้ำ แล้วก็เติมน้ำ เปิดน้ำแล้วโอเคได้แก้วน้ำมาแล้ว เฮ้ย ใครกินอะไรตรงหน้าไอ้นี่วะหลุมฝังศพวะน่ะ ขอบคุณครับ เอามันได้สิไปดูในแท้งน้ำอ้าวได้บันไดช่วย เก็บบันไดโอเคเก็บบันไดละ โอ้ยน่ากลัวมาก โอเคใช้บันได โอ้โหศพเพียบเลยอุ้ย ขอบคุณที่เล่นโอเค เกมโดย Life Inter ผมว่าคุณจะตามหาฉากจบครบแล้ว สวัสดี โอเคเครดิตขึ้นแล้ว แต่ผมยังหาไม่ครบอะดิ9ฉากจบ ไม่ใช่หาได้ง่ายๆนะ ก็จบไปแล้วนะครับกับเกมวันปกติมีคนเดินผ่านบ้านนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของผมได้นะครับสวัสดีครับฉากจบที่เหลือลองไปหากันดูนะครับ <laughs> อันนี้ก็เท่าที่ผมหาได้ละ